ที่เพื่อนๆสื่อมาก็อยากจะ สร้างฟื้นฟูแล้วก็ได้รับการพัฒนาได้อย่างมากพอสมควรนะครับถ้าเริ่มในส่วนของ พื้นที่ในทะเลที่เริ่มแห่งท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นฉลามวาฬนะครับสิงห์กระเบนราวซิลต่างๆที่ท่านคงจะฟังกันอยู่แต่ว่าอย่างน้อยช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาความโลมาอิรวดีวันนี้เนี่ย ปริมาณเราเหลืออยู่แค่สิบสี่ตัวเท่านั้นต้องเรียนว่าโลมาพอแล้วธรรมชาตินั้นเขาสามารถอยู่ร่วมกับวันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงเพราะว่าในบริเวณอ่าวมาหยาเนี่ยแค่หนึ่งองศาเนี่ยเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยปะการังเลยมีวิธีเดียวคือเราต้องลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นในโลกนี้เข้าใจกับกลับมาที่กรณีของโลมาอิรวดีที่วันนี้เนี่ย ปริมาณเราเหลืออยู่เพียงแค่สิบสี่ตัวเท่านั้นต้องเรียนว่าโลมาอิรวดีเป็นโลมาพันธุ์พิเศษที่อยู่ในน้ำจืดน้ำกร่อยนะครับทั่วโลกเนี่ยมี อยู่ทั้งหมด ห้าแห่งอยู่ด้วยกันห้าแหล่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียนะครับอินโดที่พม่าที่กัมพูชาแล้วก็ที่ไทย นะครับแล้วก็ในปริมาณทั้งหมดที่มีอยู่ห้าแห่งเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่ามีอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยมีอยู่ร้อยกว่าตัวหนึ่งร้อยสี่สิบตัว นะครับพอมาที่อินโดเนี่ยมีอยู่ประมาณเก้าสิบตัว นะครับที่พม่าแปดสิบกัมพูชาเก้าสิบแล้วก็ที่ไทยเนี่ย เมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้เหลืออยู่สิบสี่ตัว และจากห้าแห่งที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ย ให้เดาดูว่าที่ไหนครับมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์สูงที่สุด ก็ที่บ้านเรานี่แหละ นะครับสาเหตุว่าทำไมบ้านเราถึงได้ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมถึง ตายแล้วก็เสียชีวิตเยอะนะครับเพราะว่า เวลากิจกรรมของมนุษย์ด้วยนะครับแล้วก็วิถีทางธรรมชาติด้วยเช่นกันจะแบ่งเป็นสองส่วน วิถีของมนุษย์นั้นเนี่ยก็คือการที่เราบางครั้งมีการจับปลานะครับพี่น้องชาวประมงจับปลาแล้วก็โลมาหรือลูกโลมาเนี่ยบังเอิญติดแหเข้ามาด้วย นะครับพอการจับปลามากขึ้นแหล่งอาหารของโลมาที่อยู่ใน บริเวณทะเลสาบสงขลานั้นเนี่ยมันก็ลดลงลดลงนะครับบวกกับบางครั้งติดเป็น bycatch ขึ้นมาก็เสียชีวิตลงไป การตื้นเขินของตัวทะเลสาบสงขลาเองก็เช่นกันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบกับการดำรงชีพของโลมานะครับก็มีการเกยตื้นเสียชีวิตนั่นก็จะเป็นปัจจัยที่ เป็นทางมนุษย์เป็นคนมีผลกระทบ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือจากการที่เขามีจำนวนน้อยลงน้อยลงแล้วก็อยู่ในทะเลสาบสงขลาที่เป็นพื้นที่ปิดไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้เนี่ยทำให้ สายพันธุ์ของโลมาที่อยู่ในพื้นที่ใน สิบสี่ ตัวเนี่ยมันก็ผสมพันธุ์แล้วก็มีความชิดกันของในสายพันธุ์ทำให้ลูกอ่อนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับความแข็งแรงนั้นน้อยลงน้อยลงไปตามลำดับแล้วก็จะเสียชีวิตง่ายขึ้นนะครับดังนั้นในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องโลมาอิรวดีนั้นเนี่ยก็คงต้องแบ่งเป็นในส่วนของระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับในระยะสั้นนั้นเนี่ยเบื้องต้นเดี๋ยวอาทิตย์อาทิตย์หน้ามั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิดทางกรมทชนะครับจะร่วมกับทางท่านอาจารย์ธรแล้วก็นักวิชาการอีกของอันไหนนะอ่าทางอุทยานด้วยนะครับเพราะว่าสองกรมนี้เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะรักษาให้โลมาอิรวดีนั้นเนี่ยเดินก้าวต่อไปข้างหน้าบวกกับนักวิชาการทั้งทางภาคเอกชนและภาครัฐสถาบันการศึกษาเข้ามาดูว่าเราจะทำความเข้าใจแล้วก็จะหาวิธียังไงในการเดินไปข้างหน้าได้เบื้องต้นนะครับแน่นอนจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถึงความสำคัญของโลมาอิรวดีที่ที่เหลืออยู่นะครับเพียงแค่สิบกว่าตัวนั้นเองผมคิดว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเนี่ยถ้าหากว่าได้รับทราบถึงความสำคัญนะครับเราก็ได้เห็นถึงความสวยงามของโลมาเหล่านั้นเนี่ยเราได้เห็นมาแล้วอย่างเช่นที่เกาะลิบงที่จังหวัดตรังเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่น้องมาเรียมขึ้นมาแล้วก็พี่น้องประชาชนในเกาะลิบงนั้นเนี่ยก็ได้พร้อมใจกันในการที่จะอนุรักษ์พยูนขึ้นมาพอเราเริ่มทำเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะเห็นว่านี้ปริมาณพยูนในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลายสิบตัวเลยช่วง สองสาม ปีมานี้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เกาะลิบงก็เห็นแล้วว่าเออจากการที่เขาช่วย <coughs> อนุรักษ์พยูนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือเศรษฐกิจในพื้นที่คนหลั่งไหลไปที่เกาะลิบงนะครับไปท่องเที่ยวเกิดเศรษฐกิจใหม่ๆเกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นบนเกาะทำให้วิถีชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นจากการที่เขาอนุรักษ์ดังนั้นในบริเวณรอบทะเลสาบสงขลาที่โลมาอิรวดีทั้ง สิบสี่ ชีวิตนั้นอยู่ก็เช่นกันการที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่โดยรอบได้เข้าใจถึงความสำคัญแล้วก็จะเห็นว่าผลที่เขาได้รับจากการที่เขาอนุรักษ์โลมาเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้รับอะไรกลับมาอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกฝ่ายมาร่วมมือกันการทำความเข้าใจการหาแหล่งอาหารให้เขาเพิ่มขึ้นการกันโซนให้เขาอยู่ให้เป็นที่เป็นทางให้เพิ่มมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่หลับหูหลับตาอนุรักษ์โลมาอย่างเดียวนะครับพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวประมงที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ต้องมีการปล่อยพันธุ์ปลาให้เพิ่มมากขึ้นอันนี้เนี่ยผมต้องขอความร่วมมือไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการที่จะเพิ่มปริมาณปลาในทะเลสาบสงขลานะครับเพื่อที่ว่าทางอุทยานแล้วก็ทางทชเนี่ยจะสามารถกันพื้นที่นะครับให้กับโลมาเหล่านี้เนี่ยได้อยู่เลยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปออกหาอาหารที่ไกลจนเกินไปอันนี้ก็จะได้วินวินทุกฝ่ายโลมาเหล่านี้ระยะยาวสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องดูว่าเราจะสามารถผสมพันธุ์เขากับสายพันธุ์อื่นได้อย่างไรนะครับการวิจัยเชิง ชีวภาพทางทางไบโอเทคโนโลยีเนี่ยว่าถ้าจะเอาเชื้อโลมาจากพื้นที่อื่นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอย่างที่อินโดหรือพม่าหรือกัมพูชาหรือว่าที่ที่อื่นเนี่ยนะครับ ที่อินเดียเนี่ย ถ้าเอามาแล้วสามารถเอามาเพาะพันธุ์ในผสมพันธุ์กับที่โลมาในทะเลสาบสงขลาได้ไหมจะทำอย่างไรที่จะทำให้ genetic ของโลมาน้องๆโลมาทั้ง สิบสี่ ตัวนั้นเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นไป cross breed กันให้มากขึ้นไม่ใช่ in breed อยู่ในสายพันธุ์เดียวกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมอุทยานแล้วก็ทางกรมทชคงจะต้องประสานกับสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในการที่จะหาวิธีผสมพันธุ์เราก็จะได้ เรียกว่าทำให้เขามีความเข้มแข็งมากขึ้น